ยังไง เฮ้ย โอ้เดอะแฟตอ้าวเรียบร้อย <laughs> ยังไงช็อตนี้ บอกเลยว่าโจ๊กเกอร์ไล่ฆ่าคีล่าครับจังหวะนี้ <laughs> มันจะให้ป้อมตีตายอย่า แล้วก็ ความแม่น จริงๆเล่นโจ๊กเกอร์มันจะควบคุมง่ายนะ ไม่ให้ไป เติมคูปอง ROV ใช้เพียง Open ID ทั้งถูกสะดวกคุ้มปลอดภัยต้อง Gas Top Up ติดตามข่าวสารและโปรโมชั่นได้ที่ Line และแฟนเพจ อย่าลืมกดถูกใจแฟนเพจด้วยนะครับ และสามารถแอด Line มาได้ที่ลิงก์นี้เลยนะครับ
ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง ขอแนะนำเพจซื้อขายรหัสเกม ROV ที่กำลังมาแรงที่สุดในตอนนี้ เครดิตดีไม่มีโกง ประสบการณ์ซื้อขายเกมออนไลน์มานานนับ 8 ปี และเพจเปิดตลอด 24 ชั่วโมง ทางช่องเรารับประกันได้เลย เพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ มีรหัสเกม ROV มี ID ให้เลือกจำนวนมาก เริ่มต้นราคาเพียง 50 บาท ID โหดแรงสูงตัวเยอะ skin แน่น มีให้เลือกจำนวนเยอะมาก ใครที่ต้องการรหัสเกม ROV โหดแนะนำเพจนี้เลย
ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับตีนะครับ ว่า อยู่กับโจ๊กเกอร์นะครับ มาเก็บแต้มลาดนะครับ เก็บแต้มไป top เซิร์ฟ อันนี้เป็นตำแหน่ง carry ก็เลยต้อง นะ มาเล่น carry ติงลิงติงลิงติงลิงติงอันนี้ปรับเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดน้อยสุดนะครับ โอ้โห เข้าเกมมาก็ ping เลย เองจะ ping ตลอดเกมวะเนี่ย ดูแลตัวเองนะ carry ไม่ปัญหา เจอกับฮายาเตะนะครับ โจ๊กเกอร์ตีก็เลยเคยทำคลิป แนวทางการเล่นไปแล้วนะ แต่ว่านั้นเป็นแก้มานะครับ อันนี้จะเป็นแก้คีล่าก็ได้นะว่าง่ายๆเลย คือเกมนี้ติจิบโจ๊กเกอร์มาเนี่ยเจอทั้งฮายาเตะแล้วก็เจอทั้งคีล่า คีล่าที่มันก็อาจจะชนะทาง <gasps> คีล่ามันก็อาจจะชนะทางนะครับ แต่ว่าเรามีไอเทมยูเรียลแบนนะครับ ที่ จะสามารถ แก้ทางได้นิดๆหน่อยๆ แต่ก็มาดูกันนะครับว่ามันจะแก้ทางได้เยอะขนาดไหน แถมทีมเขามีเดอะแฟตนะไอตัวนี้ละลายเกาะเลย เรียบร้อยฮะ First Blood เฮ้ยบนน่าจะไหว นั่นแหละครับ โจสเต็ปเม็ดม่วงไปทีหนึ่งเอ้ยใช่ไหมวะ ใครเม็ดม่วงวะลืม <laughs> ทีมเรามีมดอะไรมีเม็ดม่วง2คนนะ ไม่รู้ว่ามีใครบ้าง น่าจะเพนคนหนึ่งตีจำไม่ได้ว่ะแต่ว่าต้นคลิปน่าจะขึ้นดิขึ้นไม่อยู่แล้วลองย้อนกลับไปดูลืมอ่ะ <laughs> ไว้ได้ดูใครเป็นส้มเอ้ยเม็ดม่วง โอ้โหทีมเรามีระดับประเทศตั้ง2คนมันจะไปแพ้ได้อย่างไรอ่ะเอาจริงๆนะเม็ดส้ม5คนก็แพ้ได้ นี่ครับยูเลียสแบน เดี๋ยวเราจะมาแทนไอ้มุรามาสานะครับ นี่ โอเค ต้องเอาดาบใหญ่ดาบแดงขึ้นก่อนไอ โอมิอาร์มนะครับ เอาขึ้นก่อนโอมิอาร์มนะ อย่าเอาโอมิอาร์มขึ้นก่อนดาบแดงคือ damage มัน burst แรงกว่ามันต้มตามแรงกว่าเยอะนะครับ ยังไง เฮ้ย โอ้เดอะแฟตอ้าวเรียบร้อย <laughs> กำลังจะบอกเลยเดอะแฟตก็ดูอันนี้ตีมังกรเล็กเลยนะครับ เดอะแฟตก็ดูเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โหนู่นน่ะฮายาเตะเอานู่นเราตีมังกรเล็กได้เลย มังกรเล็กก็ปรับใหม่ ก็ได้ตังค์เยอะขึ้นอยู่นะครับ เก็บคนเดียวนี่บอกเลยว่าได้อย่างเยอะ เลือดน้อยๆก็กลับไปเลยเลือดเหลือครึ่งหลอดก็กลับไปเถิดนะเพราะมันไม่มีอะไรต้องทำ พยายามทำให้เลือดเต็มนะ เดี๋ยวแบบเวลาไฟแล้วเดี๋ยวเราตกเป็นเป้า ว่าส่วนใหญ่แล้วคนเขาก็จะตั้งเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดน้อยนะยิ่งตัวเราเป็น carry ด้วย เรารับเท้าได้เลยฮะ รับมือรับเท้าได้เลยมันก็จะโถมมาหาเราอยู่ละ แต่ว่าพิเศษตรงนี้นะครับทีมเขามี อย่างเป็นแบบพวกเป็น mage ฟาร์มโห เอาแล้ววิ่งได้ไหลปะนะ โอ้โห แฟตมัน ulti ก่อน ยังไงเพียนเข้าไปแล้วจังหวะนี้ เฮ้ยโอ้โหไม่ทันว่ะ
An enemy has been defeated.
เดี๋ยวเรามาเดินเกมแบบว่าไม่ให้เดอะแฟต กับไอคีร่าล้วงเราได้นะครับบอกเลยว่า ล้วงเรายากมาก คือปกติแล้วเนี่ยเล่นโจ๊กเกอร์มันจะแพ้ทางพวก mage อยู่แล้วนะครับ พวกไม่ใช่พวกมันจะแพ้ทางพวก mage ป่าพวกเพนคีล่า แล้วก็พวก mage ป่าพวกตูเลนอะไรเงี้ยเป็นต้นแล้วพวกนี้แหละ มันจะแพ้ทางเพราะว่ามัน skill 2มันกันไม่ได้อยู่แล้วไงครับกันเว้นไม่ได้กันได้แต่กายภาพ ซึ่งมันจะแพ้ทางแบบ 100% แต่ว่าคลิปนี้เรามียูเรียแบนซึ่งไม่ต้องออกเป็นพวกเกาะนะครับ ไม่ต้องออกเป็นทอยหรือไกอา มันไม่คุ้มนะครับ ออกเป็นยูเรียแบนได้ damage กว่า มันคุ้มกว่ากันเยอะเลยแบบเยอะๆมากๆ <laughs> นะครับ เฮ้ยยังไงครับกีล่าจังหวะนี้ อันแน่โอ้ ulti คีบไปทีหนึ่งนะอันมันเป็น step นะครับอย่าลอกเลียนแบบ <laughs> คือมันนวลเกินอ่ะอันนี้ต้องรีบลงมานะไฮยาเตะมันจะตีฟอร์มฟรีเพราะว่ามัน5ทีแล้วฟอร์มฟรีเฉยเลยพูดก็ไม่เถียง มัน5ทีแล้วนะพยายามดู ฟอร์มเอา อันนี้หน้าที่ลมก็ทำถูกเนี่ย ได้อย่างนี้ก็ได้นะครับน้องๆ น่าจะได้ป้อมอยู่นะครับ โอ้ได้ป้อมก็แย่แล้วไปเล่นมาอยู่นี่แล้ว อุ้ย หมดไล่ ระวังนะครับ โหเดอะแฟตอยู่แดงแล้วเนี่ยคีร่าก็กำลังจะพุ่งมาหาเรา มา warp ตรงนี้นะครับถ้ามีพวกเดอะแฟตหรือว่าตัวล้วงลึกๆไป warp ตรงพุ่มนะโดนขี้แตกแน่นอน อันนี้เลือดเรา low แต่ว่าใจมันสู้ ครับดีกว่า <laughs> ว่าจะสู้ซะหน่อยเห็นทีมเขาแล้วมันก็ท้อ ตอนนี้เรา6นาทีนะครับเรายังไม่ได้โดนล้วงแบบเต็มๆนะครับมีเดอะแฟตมาล้วงเราอยู่แต่ว่ามันก็ยังทำอะไรไม่ได้ด้วยความที่แบบโจ๊กเกอร์มันพิ้วเกินแบบมันพิ้วแบบนาคอสนะครับ ไฮยาเตะมันจะกดเรายากมากนะครับ จริงๆเราสามารถสู้กับไฮยาเตะได้นะถ้าเรามี flicker อยู่ด้วยนะครับพยายามเก็บ skill Challenger ด้วยเพราะว่าบางจังหวะเนี่ยไอไฮยาเตะมัน ulti แล้วมันไม่มี skill หลบนะแต่ว่า skill 2มันสามารถกันได้นะครับ เฮ้ยมีคน ping มา อยู่ไหมจ้า แต่กี้ก็น่าจะเจ็บอยู่นะหรือกลับเหรอ น่าจะกลับ หรือเปล่าน่าจะกลับแล้วนะ ไม่กลับก็น่าจะอยู่ในป้อมเหมือนจะปิงนะแต่กี้นี่เฮ้ยอย่างงี้ก็ได้ป้อมดิความแรงนี่2ที มันมีแค่ stack แค่2ยืนยิงไปเลยนะป้อมเนี่ยโอ้ไม่ไหววะมันมาเยอะเกิน อันแน่อันตีซะแล้ว ใจเย็น เดี๋ยวถ้ามี stack อ่ะถ้าเราเลี้ยง stack ไว้อ่ะตีป้อมมันแตกไปแล้วนะแต่ว่าตีไม่ได้เลี้ยง stack ไง เพื่อนเห็นหรือเปล่า วี แล้วก็เก็บสิครับโอ้โหตั้ง50 บาท เฮ้ย ยังไงช็อตนี้ บอกเลยว่าโจ๊กเกอร์ไล่ฆ่าคีร่าครับจังหวะนี้ <laughs> โอ้ คีร่ามาไล่โจ๊กเกอร์นะมัน ไม่ใช่ ต้องเป็นโจ๊กเกอร์ไล่คีร่าเพราะเราลม มันเป็นยุคที่ carry ไล่ล่า assassin ละ <laughs> นอกจาก assassin ไม่เกิดนะครับถึงจะได้แบบเป็นยุคไล่ล่า เฮ้ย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 ไล่นะไล่นะ <laughs> carry กลัวที่ไหน แต่ถ้าทีมเขาเกิดก็นะระวังไว้ ปังปังหาย2ทีคีล่า หมายถึงคีล่าตีเรา2ทีตาย โอ้ยบนอย่างบวกเลย ลมเรากำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะขึ้นหรือจะลง เฮ้ย ทันไหมน่า เฮ้ยมันจะให้ป้อมตีตายอย่า จะปล่อยให้ป้อมตีตายนะทีมเราจะไม่ได้ตังค์นะ เอ้ย อย่างนี้ก็ได้เวลาตีป้อมนะ1 ที 2 ที 3 ทีถ้าได้ดาบแดงมันจะแรงกว่านี้เยอะเลยนะสำหรับ stack ที่เราเก็บไว้นะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยนิยมในการเอาดาบแดงก่อนโอมิอาร์มโอมิอาร์มเนี่ยมัน จะให้โบนัส skill ก็จริงนะแต่ว่า ฟิเลตทูธดีกว่าสำหรับ Joker ส่วน carry ตัวอื่นเนี่ยมันก็จะเป็นพวกอย่างไวโอเลตสลิมอะไรเงี้ยพวกนี้มันไม่ใช่สลิม <laughs> ขออภัยสลิมมันไม่ออกกันในลืมอย่างพวกไวโอเลตไวโอเลตก็ออกได้นะครับไวโอเลตส่วนใหญ่ก็ออก นะก็จะมีคนไม่ออกกับออกมันมี2แบบมันก็เหมือนกับดาบฟาร์มครับบางคนออกแบบอย่างเช่นคนที่เล่นบัตเตอร์ฟลายบางคนออกเป็นโซลิเวอร์บางคนออกเป็นขวาน
โตโร่ไปทำอะไรมาวันนี้เราลืม
นะครับบางคนเล่นพวกโอมิอาร์มก็จะไม่ออกกันพวก carry เพราะว่าบางทีมันต้องการ burst damage critical จริงๆนะ อย่างสลิมเนี่ยเขาก็จะแบบเน้นตีเร็วกับเน้น critical โอมิอาร์มก็จะเป็นพวกใช้ฮีโร่ที่ใช้ skill เยอะๆครับ อย่างไวโอเลตเนี่ยมันก็จะใช้ skill 1เป็นหลักในการยิงใช่ไหมล่ะ เฮ้ยอย่าง Joker เนี่ยก็บอกเลยว่าทุก skill แรงหมด รอดูเลยความแรงนี้ นี่ยิงฟรีสปอร์ต แล้วก็ ความแม่นเนี่ย จริงๆเล่น Joker มันจะควบคุมง่ายนะ ไม่ให้ไปเฮ้ยโอ้เรียบร้อย จริงๆเล่น Joker มันปรับ patch นี้มาใหม่นะมันค่อนข้างโกงมากๆเลยก็คือถ้าเรากด skill หนึ่งค้างไว้แบบไม่ปล่อยอะครับ มันจะเล็งอัตโนมัติคือมันจะเล็งให้เราเลย ซึ่งมันปรับมาใหม่มันก็ทำให้เล่นง่ายขึ้นก็จริงแต่ว่า skill play มันจะลดลงแต่ว่ามันก็โอเคแหละนะสำหรับผู้เล่นบางคนอาจจะไม่โอเคนะ <laughs> นะครับ Joker มันจะเล่นง่ายมากคือ Joker skill หนึ่งระยะมันจะกว้างมากๆนะครับ คือมันจะแบบว่ามันอยู่ในนอกระยะเราแล้วแต่ว่า skill อ่ะมันยังอยู่ในระยะอยู่ นะครับมันสามารถที่แบบไม่ต้องเล็งเลยแค่กดคลิกเดียวอ่ะให้มันเล็งอัตโนมัติเลย ทีมคู่ต่อสู้เขาก็ยังไม่ทันตั้งตัวหรอกครับเขาจะได้รับ skill เราไปกินเต็มๆนะ missile ไปกินเต็มๆเลย นั่นแหละครับเล่น Joker ง่ายๆคือไม่ต้องเล็งเองกดคลิกไปเลย มันจะเล็งให้เอง อันนี้คือวิธีที่ง่ายและสะดวกที่สุดแล้วก็จ่าย damage ได้เร็วที่สุดนะครับ ลองสังเกตดูหลายๆจังหวะที่จะไม่กดเล็งเองนอกจากซะว่า มัน มองอะไรไม่เห็นจริงๆก็จะเล็งเล่นนะ อย่างเช่นมันอยู่ในพุ่มเนี่ยก็ต้องเล็งเองมันเล็งไม่ได้ไง มันไม่เล็งให้อัตโนมัติ แต่ถ้ามันอยู่เห็นแบบนี้ก็ปล่อยมันยิงอัตโนมัติไปเลยเฮ้ย ฮันแน่เอ้ยอยู่มันเก็บ flicker มันจะฆ่าเราอย่างเดียวเลย เรียบร้อยมีแฟต ถ้าเล่น Joker แล้วมันเกิดมากๆเนี่ยทีมเขาจะเริ่มโถมเรานะครับเพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ย คือ Joker เป็นตัวที่ทำ damage อาจจะไม่ใช่ damage หมู่แต่ว่า damage เดี่ยวที่โคตรจะแรงนะครับ พอหลังๆเนี่ยเขาจะเริ่มเล็งเราแหละ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย บอกเลยว่า คีล่ากับเดอะแฟตเนี่ยมันจะมีเวเลสมาอีกตัวหนึ่ง อุ้ย คีล่าเดินผ่านเราหรือเปล่าวะตะกี้เนี่ย ทาชิอีกตัว ทาจิเนี่ยทาจิ ทาจิแล้วกัน ทาจิเนี่ยมัน เป็นตัวที่มันเข้ามาล้วงเราได้นะ มันถึกแล้วมันทำ damage to damage ได้ด้วยนะ ไปครับ จริงๆเวลา fight skill หนึ่ง fight ใหญ่ๆ skill หนึ่งอาจจะไม่ได้สำคัญมากนะครับถ้าทีมเขามี mage 2ตัวแบบเนี้ยมีตัวที่เป็นทำ damage ได้2ตัว เวลา fight ใหญ่มันอาจจะไม่ค่อย มีผลอะไรเยอะนะครับแต่ถ้าแบบ fight เดี่ยวๆเจอกับ carry fighter อะไรเงี้ยมันอาจจะช่วยยื้อชีวิตให้เราได้ แต่ว่าตอนนี้เราได้เป็นเฟลทูนแล้วนะครับ ก็บอกเลยว่าความแรงเป็นของปีศาจ รอดูได้เลยนะครับ เห็นป่ะ skill หนึ่งมันจะเล็งให้เราเองนะมันจะล็อกเป้าอ่ะใช่ไหมเราขยับปุ๊บมันก็จะเล็งให้เองนะเนี่ย <laughs> ก็จะดี อย่างแล้ว 1-1 กับ ฮายาเตะตอนนี้ก็มีสิทธิ์ชนะนะ ถ้าเรากด skill 2แม่นๆนะครับแบบว่าบางจังหวะ skill 2แม่นๆตอนที่มันกด ulti ใส่เราหรือว่า skill 1ใส่เราแบบแม่นๆเนี่ยแล้วเรากด skill 2สวนไปเนี่ย โอกาสที่จะชนะฮายาโตะมันเยอะ แนวทางเดินคร่าวๆนะครับไม่เข้าใจระยะก็คือ ชนะเรียนซะนั่นแหละง่ายที่สุด <laughs> เฮ้ยโอ้โห มันเป็นจังไดเอ้มันเป็นจังไดฮือสวนไปดินี่ skill 2ยื้อโคตรนานแต่ว่าไม่น่ารอด ยื้อนานไหมเห็นไหมถ้าเป็น carry ตะกี้นี้คือยังไม่ได้ยืนจ่าย damage ด้วยซ้ำตายไปละ <laughs> ยื้อชีวิตโคตรนาน ก็รู้สึกว่าเกมมันจะตึงนะครับพอ late game แล้วเนี่ยติแนะนำนะ เอาอย่างเดียวครับไม่ต้องแยก คือบางคนเนี่ยเล่น carry อาจจะไม่แยกก็จริงแต่ว่าอยู่ไกล fight ไกลเพื่อนเกินมันก็อาจจะโดนล้วงนะอย่างเดอะแฟตเนี่ย แม่งจะ จ้องล้วงเราอย่างเดียวโอ้โหมาล้วงเราหมดเลย <laughs> โอ้โหเห็นไหมบอกแล้วว่า late game อ่ะ พวกทีมพวกมันเนี่ยมันจะแบบ โถมมาหาเราเลยเพราะว่าตัวเราทำ damage เดี่ยวๆมันแรงมาก นะครับ damage หมูก็มีแค่ skill 1ใช่ไหมล่ะ โอ้โหจะเตะได้ฟรีอีก fight ร้อยครับ โอ้ no ทำไมมันมีแต่คนจะล้วงเราเนี่ย <laughs> มันจะมาลุมล้วงอย่างเดียวเลยโอ้โหจะแพ้เลยเนี่ย ต้องรอตี dark อย่างเดียวเนี่ย dark มันแทงป้อมได้ซะด้วย โหแล้วเพจตายไปก่อนหน้านี้นะครับ ตีป้อมไอ้ตี dark ตี dark โอ้ไม่มีใครตี dark เลยตี dark แล้วกัน dark dark สวยต่อเลยครับ dark เสร็จต่อเลยฮะ ยาวไปโอ้โหดีนะมีเกาะเวทยูเรียแบนช่วยชีวิต กันโดนคีล่าคิวไปแล้วเนี่ย เห็นไหมบอกแล้วว่าไอเทพนี้มันช่วยยื้อชีวิตได้ดีจริงๆเฮ้ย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 จบได้นะ ตายสักตัวไป เพนเก็บเบเลสสวย ไปครับจบได้นะยังไงก็ต้องจบแล้วแหละ <laughs> จบเพื่อนจบเอ้ย โอ้โหคิดว่าแพ้ไปแล้ว โอ้โห มันเป็นไปได้จังได แต่ว่าต้องให้ลาด ดัน โอ้ยอย่ามันเกี่ยวเว็บสวย มันก็คงเคลียร์ไม่ทันแล้วแหละนะครับพี่โอเคครับเจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมก็จะกลับมาเล่นเซิร์ฟไทยแต่ว่าเซิร์ฟเวียดนามตอนนี้มันปรับมาใหม่มันไม่ ping เว้ยคุณผู้ชมตีก็เลยไม่รู้ว่าตีจะกลับไปเล่นเวียดนามหรือเปล่า โอเคนะเจอกันคลิปหน้านะครับผมดูที่ใครเม็ดม่วง โอ้เม็ดส้มคนหนึ่งด้วยนี่ว่าโอ้เวเลสเม็ดส้มด้วย เจอกันครับ